กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของสวนสนุกร้างสยองขวัญ Takakanonuma Greenland วันนี้เรามาขนลุกกับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมกำลังจะเล่านะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเรื่องจริงบวกกับเรื่องเล่าต่อๆกันมา ตามระยะเวลาที่ยาวนานแสนนาน สถานที่ที่ว่านี้ก็คือ Takakanonuma Greenland หลายๆคนคงเคยดูเคยได้ยินเรื่องสยองขวัญมากันก็เยอะนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตามสื่อต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์ ฟังจากวิทยุ ดูในโรงภาพยนตร์ เป็นเรื่องจริงบ้าง แต่งขึ้นบ้าง หรือทั้งสองอย่างรวมกัน ขนลุกขนพองกรีดกราดกันไปตามเนื้อเรื่อง งั้นวันนี้เรามาขนลุกกับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมกำลังจะเล่านะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่หนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเรื่องจริงบวกกับเรื่องเล่าต่อๆกันมา ตามระยะเวลาที่ยาวนานแสนนาน สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า Takakanonuma Greenland แต่ฟังจากชื่อแล้วทำไมถึงดูไม่น่ากลัวเลย ดูเป็นสวนสนุกมากกว่า ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นแหละครับ แต่ความสนุกสดใสมักมาพร้อมกับคำว่าน่ากลัวเสมอ Takakanonuma Greenland เป็นสวนสนุกแห่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่จังหวัดฟุกุชิมะ โดยสถานที่ถูกรายล้อมไปด้วยป่าดงพงไพร ท่ามกลางหุบเขาลึกในเขตชนบท และยากมากที่จะมีใครเข้าไปได้ ทั้งนี้สวนสนุกถูกปิดประมาณ สอง ปีหลังจากนั้น เนื่องด้วยเหตุผลใดก็ไม่ทราบ บ้างก็กล่าวว่าเป็นที่เหตุผลเพราะตั๋วขายไม่ดี ปิดปรับปรุง แต่ชาวท้องถิ่นบริเวณนั้นกล่าวว่าเป็นเพราะสวนสนุกแห่งนี้ทำให้คนจำนวนมากตายจากเครื่องเล่นที่หวาดเสียว เรื่องอาถรรพ์จึงเกิดเพิ่มมากขึ้นจนเป็นเหตุทำให้ไม่มีคนกล้าที่จะเข้ามาเล่น และเป็นอันต้องปิดกิจการลงท้ายที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก สวนสนุกเปิดอีกครั้ง เนื่องจากมีคนมารับช่วงต่อและปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม แต่สุดท้ายก็ต้องเจอกับเรื่องแปลกประหลาด และอาถรรพ์ที่ทำให้สวนสนุกแห่งนี้กลายเป็นตำนานที่ว่ากันว่าเป็นสวนสนุกผี เพราะวิญญาณที่ตายจากบริเวณนั้นมาร่วมเล่นด้วย นอกจากนั้นสถานที่ดังกล่าวยังดึงดูดผีป่าผีเร่ร่อนให้มาพักพิงพำนักเป็นที่เล่นและที่พักอาศัยไปเสียแล้ว หลังจากนั้นเมื่อกิจการไปไม่รุ่ง อีกทั้งการเดินทางยังยากลำบากกว่าจะเข้าไปถึง ทำให้สุดท้ายเจ้าของกิจการต้องตัดสินใจทิ้งสถานที่แห่งนี้ให้ร้างนานหลายปี เครื่องเล่นปล่อยให้ขึ้นสนิมและพืชล้มลุกคลุกคลานไต่ขึ้นเต็มไปหมด จนกระทั่งมีครั้งหนึ่งที่มีช่างภาพอิสระเดินทางเข้าไปใกล้บริเวณดังกล่าวโดยบังเอิญ และเห็นว่ามีสวนสนุกอยู่จึงเข้าไปถ่ายรูปมา ซึ่งก็พบว่าเจอซากสวนสนุกร้างขนาดมหึมาอยู่ โดยทุกอย่างถูกปล่อยให้ร้าง โดยที่ไม่มีผู้มาเยือนมาเป็นเวลานานมาก กล่าวว่าสวนสนุกแห่งนี้สุดท้ายแล้วถูกทำลายทิ้งในปี สองพันหก และตอนนี้สถานที่ดังกล่าวก็ไม่มีใครพบเห็นอีกแล้ว เพราะทุกอย่างถูกรื้อถอนทำลายไปหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามในปี สองพันเจ็ด มีหนุ่มอังกฤษชื่อบิล แอดเวิร์ด อ้างว่าสามารถถ่ายรูปสถานที่ดังกล่าวได้ ทั้งๆที่ถูกทุบทิ้งไปแล้ว เขาพยายามรีบถ่ายรูปภาพหลายรูป แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่ออัปโหลดรูปลงคอมพิวเตอร์ เป็นที่แปลกใจว่าไม่มีรูปไหนที่ปรากฏรูปภาพเหมือนที่ตาเขาเห็นเลย รูปเดียวที่สามารถถ่ายติดก็คือ รูปภาพของทางเข้าสวนสนุกในตอนกลางคืนที่หมอกลง อีกทั้งยังปรากฏรูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดเดรสสีขาว จ้องเขาด้วยหน้าตาที่สุดแสนจะเย็นชา ในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่ปัจจุบันเสียแล้วว่าอยู่ตรงตำแหน่งใด แต่เรื่องดังกล่าวบ้างก็ว่าเป็นเรื่องจริง บ้างก็ว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้น แต่ด้วยสถานที่และความเป็นไปได้ต่างๆ ทำให้เป็นที่ตั้งคำถามกันอย่างแพร่หลายว่าสถานที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นได้ด้วยเหตุใด เนื่องจากอยู่ในเขตหุบเขาลึก และเป็นที่ยากลำบากกว่าจะเดินทางเข้าไปเพียงแค่เยี่ยมชม ถ้าถึงขั้นต้องไปสร้างเป็นสวนสนุก ซึ่งต้องใช้กำลังแรงงานคนและยานพาหนะมากมาย ในการขนส่งและลำเลียงวัสดุอุปกรณ์ เพื่อจะสร้างสวนสนุกขนาดมหึมาขนาดนั้นได้แล้วล่ะก็ไม่ต้องพูดถึงกันเลย แต่สำหรับตัวผู้เขียนเรื่องนี้เองรู้สึกว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะตามที่สืบค้นดูแล้วนั้น หลักฐานของการมีอยู่ของสถานที่แห่งนี้มีจริงๆ โดยส่วนตัวก็เชื่อเรื่องพวกนี้เป็นต้นทุนอยู่แล้ว โดยไม่แน่ว่าสถานที่แห่งนี้อาจเป็นสถานที่ของพวกวิญญาณจริงๆ ถ้าตามคำกล่าวของผู้พบเจอสถานที่แห่งนี้ในปีที่ถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้ว ผู้เขียนเชื่อว่าพวกเขาอาจไม่ต้องการให้ใครมารบกวนเวลาแห่งความสนุกของพวกเขาที่สถานที่แห่งนั้นก็ได้ ย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ ตำนานแฮปปี้แลนด์ สวนสนุกแห่งแรกของเมืองไทย หลายๆคนคงโตมาในยุคที่เมื่อพูดถึงสวนสนุกไม่ว่าใครก็ต้องนึกถึงแดนเนรมิต แต่หลายคนก็เพิ่งรู้เมื่อตอนโตว่าสวนสนุกไม่ใช่ของใหม่ของเมืองไทย และแดนเนรมิตก็ไม่ใช่สวนสนุกแห่งแรกของบ้านเรา แต่มันคือสวนสนุกแฮปปี้แลนด์นั่นเอง สมัยเมื่อนานมาแล้วประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประเทศไทยมีสวนสนุกแห่งแรกชื่อว่าแฮปปี้แลนด์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ย่านบางกะปิ ที่ปัจจุบันก็คือตลาดแฮปปี้แลนด์บางกะปินั่นเอง ในยุคนั้นสวนสนุกเป็นของใหม่มาก และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตฮอตของสำหรับทุกเพศทุกวัย แต่ตอนนั้นบางกะปินี่ถือว่าอยู่ไกลปืนเที่ยงมาก จะไปทีหนึ่งไม่ต่างอะไรจากไปต่างจังหวัดเลย หนุ่มสาวที่ไหนจะไปออกเดท หรือพ่อแม่จะพาลูกหลานไปเที่ยว ต้องตื่นเช้ามาทำปิ่นโตเตรียมข้าว เตรียมขนมไปให้เรียบร้อย เพราะแถวนั้นแทบไม่มีอะไรเลย ปิกนิกกันแบบเต็มขั้นมาก ความเจริญเพิ่งไปถึงแค่ลาดพร้าวสะพานสอง แต่ความสนุกสนานรื่นเริงก็อยู่กับเราได้ไม่นานครับ เพราะช่วงต่อๆมาเริ่มเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นบ่อยครั้ง เรียกได้ว่าสร้างเหตุการณ์สยองขวัญเอาไว้มากมาย สวนสนุกแฮปปี้แลนด์ประกอบไปด้วยเครื่องเล่นหลักๆ คือชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะ ม้าหมุน ชิงช้ากระดานหก รถบัมป์และบ้านผีสิงขนาดไม่ใหญ่มาก แน่นอนว่าเทียบกับสวนสนุกรุ่นต่อมา อย่างแดนเนรมิตหรือดรีมเวิลด์ไม่ได้ ยิ่งพอเครื่องเล่นส่วนใหญ่เริ่มเก่าและชำรุดทำให้เกิดอุบัติเหตุจนคนเล่นซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กประสบอุบัติเหตุ บางรายถึงขั้นเสียชีวิต ตั้งแต่พลัดตกจากม้าหมุน ตกราวรถไฟเหาะ ซึ่งกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือ เด็กเล่นชิงช้าสวรรค์แล้วโผล่หัวออกไปนอกตัวชิงช้า แล้วถูกโครงโลหะนอกชิงช้าตัดจนคอขาด และข่าวเด็กตกรถหนูรางเสียชีวิตที่เป็นข่าวดังมากๆในสมัยนั้น เมื่อเกิดข่าวร้ายอยู่บ่อยครั้ง สวนสนุกแฮปปี้แลนด์จึงไม่มีคนกล้ามาเล่น สุดท้ายก็ต้องปิดกิจการในที่สุด และขายเครื่องเล่นบางอย่างให้แก่สวนสยามทะเลกรุงเทพไป ต่อมาจึงเปลี่ยนจากสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เป็นย่านการค้าแฮปปี้แลนด์อย่างที่เรารู้จักกันจนถึงทุกวันนี้ และปัจจุบันจุดที่เคยเป็นสวนสนุกนั้น กลายเป็นบ้านจัดสรรไปเรียบร้อย รวมการเปิดให้บริการของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ทั้งหมดเพียง สี่ ปีเท่านั้น คือระหว่างพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ทรู ไอ ดี ดอท เน็ต ครับ